สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 311 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพุธที่ 27 มีนาคม 2567 นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆครับพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ แล้ววันนี้ครับพี่โอ้โหพระเยอะพอสมควรเลยครับพี่ยามเย็นๆแบบนี้พระเยอะพอสมควรเลย ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนไม่โทรได้เลย 0962594093 จะ add ไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจครับพี่ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้เลย ถ้าน้องไปไวเกินไป เพราะว่าน้องจะกระชับเวลาไม่เยินเยอะจนเกินไปนะพี่เนาะถ้าพี่ๆชอบอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้ครับพี่ยินดีให้บริการครับพี่เอ้าเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่เนาะ เริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับพี่เอามาที่เริ่มต้นปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้มีตลับปุ๊ก1ใบครับพี่ว่านแห้งๆเก่าๆสวยงามดี นี่เลยครับพี่มีไข่ว่านขึ้นแบบนี้ครับพี่ มีไข่ว่านขึ้นแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหสวยงามครับพี่มีตลับปุ๊กให้1ใบขึ้นคอได้เลยพี่พร้อมใช้เลยเนาะพี่เนาะขึ้นคอพร้อมใช้ได้เลยพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้ สวยงามดีครับพี่สวยงามดีแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยๆอย่างนี้ครับพี่ลองดูนี่เลยครับพี่เนื้อว่านเก่าๆสวยงามดีแบบนี้มีตลับปุ๊กให้1ใบ พี่เอาไป300 บาท อย่างนี้เอา300เอามาเปิดประเดิมรายการแรกเอา300ครับพี่รายการต่อมาเป็นปรุหนังเนื้อชินตะกัวแบบนี้ปรุหนังชินตะกัวแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีเก่าๆสวยงามดีครับพี่มีตลับให้1ใบเนาะมีตลับให้1ใบตลับลงยาฉลุแบบนี้สวยงามดีนี่ครับพี่ชินตะกัวสวยๆอย่างนี้เลยครับพี่เก่าดีครับพี่นี่ดูโอ้โหเก่าดีครับพี่ปรุหนังแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบจัดเลยเนาะอย่างนี้พี่แล้วบอกได้เลยว่าน้องเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆไม่แพงลองดูครับพี่อย่างนี้ครับพี่เดี๋ยวพี่โอ้โหถ้าพี่ๆได้ฟังราคาแล้วจะบอกว่าจะตกใจพี่บอกว่าอะราคาเท่านี้จริงๆเหรอจริงๆครับพี่แบบนี้ปรุหนังแบบนี้เอา300 บาทนี่ปรุหนังแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระสมเด็จ สวยงามดีเลยทีเดียวครับพี่แล้วพี่ลองดูเก่าๆแห้งๆแบบนี้ผมว่าคลาสสิกมีเสน่ห์ดีนะพี่เนาะลองดูก่อนพี่ลองดูก่อนแบบนี้พระสมเด็จเก่าๆมีตลับให้1ใบตลับลงยาสวยงามดีเนื้อแห้งๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยจริงๆพี่ๆลองดูนี่ยิ่งลองกล้องยิ่งเพลินอย่างเงี้ยพี่ยิ่งลองกล้องยิ่งเพลินนี่ โอ้โหสวยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีเก่าดีพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยสวยงามดีเก่าดีพี่ๆลองดูอย่างนี้ชอบกันไหมครับพี่อย่างนี้พี่ๆชอบกันไหมครับผมลองดูนะพี่น้องอย่างนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ดูเนื้อหาแบบนี้ครับพี่เนื้อหาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อหาแบบนี้พี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีพระสมเด็จแบบนี้เอา500 บาท พระสมเด็จแบบนี้เอา500 บาทเท่านั้นครับพี่มีตลับให้1ใบนะตลับลงยาสวยงามดีเนี่ยพี่ขึ้นคอได้เลยพร้อมใช้ตลับสวยงามครับพี่รายการต่อมาเป็นพระขุนแผนพระขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวแบบนี้เนื้อดินเก่าๆสวยๆเนื้อดินเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ไม่ควรพลาดอย่างนี้ไม่ควรพลาดบอกไว้เลยว่าไม่ควรพลาดพี่ๆลองดูแล้วราคาเอามาแบ่งปันไม่แพงเนื้อดินเก่าๆสวยๆพี่เนื้อดินเก่าๆสวยๆครับพี่ขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวเมตตามหานิยมน้องพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่เนื้อดินเก่าๆสวยงามดีแก่มวลสารแบบนี้ให้เห็นเนื้อหามวลสารเม็ดแร่อย่างนี้เลยครับพี่ลองดูเม็ดแร่เม็ดทรายแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่พระขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวแบบนี้เอา300 บาท พระขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยโอ้โห สวยงามจริงๆครับพี่หน้าตาติดคมชัดครับพี่ชินราชใบเสมาชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามครับพี่แล้วองค์นี้เลี่ยมมาเรียบร้อยเลี่ยมมาเรียบร้อยหลังลายผ้าแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆไม่อยากให้พลาดเลยทีเดียวเนาะพี่เนาะไม่อยากให้พลาดเลยพี่อย่างนี้สวยงามจริงพี่ๆท่านใดชอบพระกรุพระเก่าเอ้ยพระกรุพระเก่าโอ้แม่มีควบคำด้วย พระกรุเก่าๆสวยงามดีครับพี่ชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้สวยจริงๆแล้วหน้าตาติดคมชัดแบบนี้ครับพี่เกศเปลวเพลิงแบบนี้คมชัดสวยงามมากๆพี่ๆลองดูในซุ้มเรือนแก้วสวยสวยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้ชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้พี่ๆลองดูเลี่ยมมาเรียบร้อยเอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นโอ้โหเหรียญหลวงพ่อโสธรแบบนี้เหรียญโล่หลวงพ่อโสธรครับพี่2460พี่ๆลองดูโอ้โหผิวไฟขึ้นแบบนี้เลยผิวไฟขึ้นแบบนี้เลยพี่ๆลองดูสวยงามดีผมดูว่าจะเป็นทำย้อนยุคนะพี่น้องทำย้อนยุคออกมานะพี่น้องทำย้อนยุคจาก2460มาอย่างเงี้ยครับพี่นี่สวยงามดีครับพี่ผิวไฟสวยๆแบบนี้หน้าตาคมชัดดีครับพี่โอ้โหตัวยันคมชัดดีพี่ๆลองดูสวยงามจริงๆพี่เพราะว่าถ้าเป็นฟอนต์2460น่าจะไม่ใช่ฟอนต์แบบนี้นะผมดูแล้วเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่หลวงพ่อโสธรสวยงามดีครับพี่หลวงพ่อโสธรสวยงามดีเดี๋ยวน้องโทรกลับนะครับพี่ต้องขออภัยจริงๆเนาะเดี๋ยวใจเย็นๆนะพี่เนาะใจเย็นๆพี่ๆทุกท่านใจเย็นๆอย่าเพิ่ง <laughs> ใจเย็นครับพี่แบบนี้เดี๋ยวหลวงพ่อโสธรสวยงามดีแล้วพี่ลองดูความคมชัดของเหรียญครับพี่ความคมชัดของเหรียญพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามครับพี่ความคมชัดของเหรียญอย่างนี้สวยงามดีครับพี่นี่เลยครับพี่หลวงพ่อโสธร2460ครับพี่สวยๆพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีเอา400 บาท เหรียญหลวงพ่อโสธรเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาหลวงพ่อจาดโอ้โหเหรียญเก่าๆห่วงเชื่อมสวยงามจริงๆครับพี่หลวงพ่อจาดแบบนี้นี่สุดของความเก่าครับพี่แบบนี้โอ้โหหลังพระปิดตาแบบนี้สวยงามดีไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับพี่ใครๆก็รู้จักครับพี่หลวงพ่อจาดอย่างนี้นะพี่เนาะสวยงามดีเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมแบบนี้ครับพี่เนื้อทองแดงห่วงเชื่อมแบบนี้ตัวยันถือว่าคมชัดสวยงามเลยทีเดียวครับพี่แบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่แบบนี้เลยโอ้โหสวยจริงๆพี่ๆลองดูหลังพระปิดตาแบบนี้หลังพระปิดตาแบบนี้พี่ๆลองดูสวยสวยครับพี่อันนี้เขาจะมี2บล็อกมันก็จะไม่ผิดเนาะบล็อกด้านหลังครับพี่บัวคว่ำบัวหงายอะไรทำนองเนี้ยเนาะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ห่วงเชื่อม ข้างกระบอกแบบนี้นี่ห่วงเชื่อมข้างกระบอกแบบนี้โอ้โหสวยงามคลาสสิกดีครับพี่พระเก่าๆสวยงามดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบเอาไป500 บาท พ่อจัดเอา500 บาทเท่านั้นครับพี่พ่อจัดเอา500 บาทเท่านั้นเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันซีสวยงามดีมีการเปียกทองมาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีไม่ควรพลาดเนื้อทองแดงสวยจริงๆพี่อย่างนี้หลวงพ่อเอี่ยมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันซีพี่ๆลองดูนี่เลยถ้าหนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดหนังเขาว่าอย่างนั้นเนาะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีเนื้อทองแดงพี่ๆอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวน้องขออนุญาต อันนี้ก่อน ปิดเสียงก่อนปิดเสียงโทรศัพท์ก่อนเอ๊บโอเคไม่งั้นเดี๋ยวจะสั่นวืดวืดอยู่เงี้ยพี่เนาะลองดูครับพี่ต้องขอไปพี่ๆนะถ้าพี่ท่านใดโทรมาแล้วเห็นอยู่นะน้องขอโทษจริงๆพี่เดี๋ยวน้องโทรกลับเนาะพี่เนาะเอาอย่างนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังแบบนี้หลังยันซีสวยงามจริงๆครับพี่เปียกทองมาอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ดูจะเป็นแบบกระไหลทองหรือว่าเปียกทองแบบนี้ครับพี่หนาๆเลยกรรมการแน่ๆพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่ดูสวยๆแบบนี้หลวงปู่เอี่ยมหลังยันสีแบบนี้พี่ๆลองดูสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยแต่พี่น้องอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะอย่างนี้เอาไปเลยพี่เอา400 บาท หลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่เอา400ครับพี่รายการต่อมาเหรียญหันข้างเหรียญหันข้างหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคแบบนี้ที่พี่เห็นไหมครับพี่พื้นเหรียญเส้นเสี้ยนวิ่งอย่างนี้เลยครับพี่หน้าตาคมชัดรายละเอียดสวยงามคมชัดดีครับพี่หลวงปู่ศรีฉันทสิริแบบนี้วัดเขาถ้ำบุญนาคครับพี่รุ่นพิเศษ2518อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์แบบนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่เหรียญพญานาคหลังพญานาคแบบนี้น้องพี่น้องสวยงามดีครับพี่หลวงปู่ศรีหน้าตาคมชัดดีครับพี่หลวงปู่ศรีหน้าตาคมชัดดีตัวยันคมคมครับพี่ตัวยันคมคมแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่หลังพญานาคแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ศรีฉันทสิริเนื้อทองแดงสวยสวยครับพี่วัดเขาถ้ำบุญนาคแบบนี้ปี2518ครับพี่นี่จังหวัดนครสวรรค์พี่ๆท่านใดชอบจัดไปเอา400 บาท หันข้างหลวงปู่ศรีเอา400พี่ลองดูต่อโค้ดดุ้งขึ้นมาข้างหน้าแบบนี้เลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามจริงๆรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยครับพี่เหรียญหลวงพ่อรวยภาษาที่โกแบบนี้นี่รวยพญาไก่พี่ๆลองดูเสาห้ารวยพญาไก่แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีมี number นะ สวยงามดีมี number 229แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีรายละเอียดสวยงามคมชัดดีครับพี่นี่รวยพญาไก่แบบนี้สวยสวยพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เลยนี่หลวงพ่อรวยหน้าตาคมชัดพี่ๆไม่ต้องห่วงครับพี่หลวงพ่อรวยหน้าตาคมชัดดีอย่างนี้เลยครับพี่หลวงพ่อรวยปาสาธิโกแบบนี้สวยงามดีครับพี่อย่างนี้เนื้อทองแดงสวยงามดีรวยพญาไก่ครับพี่ดูเหรียญก็ถือว่าหนาอยู่นะดูเหรียญว่าหนาอยู่นะครับพี่แบบนี้หลวงพ่อรวยสวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบเอาไป300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระหล่อกันบ้างพระหล่อกันบ้างน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่โอ้โหดูครับพี่เสือพะวง หล่อเก่าๆสวยงามจริงๆครับพี่เสือพะวงหล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่หล่อเก่าสวยงามดีครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ หล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้มีเลี่ยมมาให้เรียบร้อยเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบนะเอา300 บาท เสือพะวงเอา300ครับพี่รายการต่อมาโอ้โหหลวงปู่ทวดแล้วผมบอกได้เลยว่าไม่ได้แพงเลยพี่อย่างนี้ครับพี่เตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อทองแดงรมดำถือว่าเป็นผิว สภาพบ้านๆสวยงามจริงๆครับพี่ <coughs> ผิวบ้านๆสวยงามดีครับพี่นี่ เมื่อคืนน่าจะโดนไอฝนมาครับพี่เริ่มไอแล้วเริ่มไอแล้ว อย่างนี้ครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทวดครับพี่หลวงปู่ทวดอย่างนี้โอ้โหสวยงามครับพี่ลองดูนี่เลยพี่ๆลองดูครับพี่หลังจากหลังตัวหนังสือแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทวดเป็นพิมพ์ตอรี่นะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีอย่างนี้ครับพี่ลองดูถ้าพี่ๆชอบจัดไปอย่างนี้เอา300 บาท หลวงปู่ทวดเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่มีตลับให้1ใบสวยงามมากๆผมบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆครับพี่องค์นี้สวยงามมากๆครับพี่ลองดูอย่างนี้เลยมีตลับ1ใบครับพี่มีตลับให้1ใบสวยงามดีหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้สวยจริงๆพี่ๆมีตลับ1ใบเอาไปขึ้นคอได้เลยแล้วพี่ลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้ เนื้อหาโลหะแบบนี้โอ้โหไม่ควรพลาดครับพี่ไม่ควรพลาดอย่างนี้เลยพี่เนื้อแก่ๆอย่างนี้ครับพี่เก่าดีครับพี่เก่าจัดเลยนะพี่ต้องแบบนี้ครับพี่แก่มวลสารแบบนี้สวยงามดีครับพี่แก่มวลสารแบบนี้สวยงามดีด้านหลังแบบนี้เลยด้านหลังแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่สวยจริงๆสวยงามจริงๆแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบจัดไปพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้เดี๋ยวใต้ฐานองค์มองไม่เห็นอยู่ในตลับนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่มีตลับให้1ใบแล้วพี่เอา600 บาท หลวงพ่อเงินเอา600 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาผมบอกได้เลยว่าพี่ๆ เมื่อเช้าใครไม่ทันนะพี่นะเอามาอันนี้ตามคำเรียกร้องเลยครับพี่พี่ๆบอกว่ามีอีกไหมโอ้โหไม่ทันเลยต้องขออภัยครับพี่เอามาอีกหนึ่งองค์เอามาอีกหนึ่งองค์เหรียญหล่อใบโพหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินครับพี่แบบนี้สวยงามดีพี่ๆท่านใดไม่ทันเมื่อเช้าแล้วบอกน้องว่ามีอีกไหมวันนี้เอาหามาให้อีกแล้วครับพี่มาหามาให้อีกแล้วพี่ๆลองดูแบบนี้หล่อสวยงามดีเหมือนกันครับพี่หล่อสวยงามดีเหมือนกันแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบจัดไปอย่างนี้เอาเหมือนเดิม200 บาท พี่ๆท่านใดไม่ทันเมื่อเช้าเอาไป200นะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนครับพี่หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูนี่สวยงามดีพี่ๆลองดูเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเหรียญใบพุทราเหรียญหล่อเก่าครับพี่ใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนแบบนี้เก่าจริงอะไรจริงพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่เนื้อโลหะเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อเงินใบพุทราวัดห้วยเขนพี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้คลาสสิกมากพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เหรียญหล่อเก่าๆอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นโอ้โหพระกริ่งครับพี่พระกริ่งไม่ทราบที่แบบนี้เนาะพี่เนาะหล่อเก่าสวยงามครับพี่หล่อเก่าสวยดีครับพี่เป็นพระกริ่งนี่โอ้โหหล่อเก่าจริงพี่แต่เขาไม่ได้อุดกิ่งนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่หรือว่าอุดกิ่งแล้วอุดแล้วกิ่งขัดอ๋ออุดกิ่งครับพี่แต่กริ่งน่าจะขัดไปแล้วครับพี่อย่างนี้ครับพี่หล่อเก่าสวยงามดีครับพี่เป็นพระหล่อครับพี่พระหล่อเก่าๆสวยงามดีพระหล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้โอ้โหดูครับพี่อย่างนี้หล่อเก่าๆขี้เบ้ายังติดอยู่เลยครับพี่นี่ขี้เบ้ายังติดอยู่ในซอกแขนอย่างนี้อยู่เลยครับพี่สวยงามดีครับพี่พระหล่อเก่าๆเดี๋ยวพี่น้องกลิ่งขัดไปแล้วพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยงามดีเนี่ยผมดูเขาอุดกิ่งนะเนี่ยใช่ไหมพี่เนี่ยเห็นไหมเอียงดูเนี่ยใช่ไหมพี่เนาะเหมือนเขาอุดกิ่งครับพี่อุดกิ่งแต่ว่ากิ่งน่าจะขัดไปแล้วครับพี่อย่างนี้พี่ๆลองดูพระกริ่งเก่าๆสวยงามดีเป็นงานหล่อเนาะหล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้คราบเบ้ายังติดอยู่เลยครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่เอา300 บาท พระกริ่งเก่าๆหล่อเก่าๆสวยงามดีเอา300ครับพี่รายการต่อมาเป็น พระศิวลีแบบนี้พระศิวลีเนื้อผงครับพี่ข้างหลังเขาเขียนยันนะชาลิติไว้แบบนี้แต่น้องไม่ทราบที่นะอันนี้น้องไม่ทราบที่เลี่ยมมาเรียบร้อยเป็นเนื้อผงครับพี่เนื้อผงแบบนี้เนื้อผงพุทธคุณแบบนี้สวยงามดีครับพี่เลี่ยมเก่าๆอย่างนี้เลยพี่เลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่กรอบเก่าจัดเลยส่องมองไม่เห็นมวลสารเลยครับพี่อย่างนี้ลองดูนะพี่น้องเผื่อพี่ๆชอบลองดูจัดไปเอา300 บาท เลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆค่าเลี่ยมเนี่ยตีไป100 กว่าบาทแล้วพี่อย่างนี้เราเลี่ยมเก่าด้วยเลี่ยมเก่ามาเลยครับพี่อย่างนี้เลี่ยมเก่าคลาสสิกวินเทจครับพี่งานเลี่ยมแบบนี้หาไม่ได้ในยุคนี้แล้วครับพี่แบบนี้เก่าจริงเอา300 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นสิงห์หล่อนะพี่เนาะสิงห์หล่อเนื้อตะกั่วแบบนี้สวยงามดีสิงห์หล่อสิงห์ปากเป็ดแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีหล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูแล้ววันนี้เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยพี่แบ่งปันถูกผมบอกได้เลยว่ายิ่งโอ้โหถูกลงเรื่อยๆพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่ต้องกราบขออภัยจริงๆครับพี่ขายแพงไม่ค่อยเป็นนั่นแน่พี่ๆบอกว่านั่นแน่นั่นแน่ขายแพงไม่ค่อยเป็นอย่างนี้ครับพี่เอาลองดูครับพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่สิงห์ปากเป็ดนี่ครับพี่เป็นหล่อนะเป็นเหรียญเป็นพระหล่อนะพี่ต้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีตะไบใต้ฐานแบบนี้เป็นเนื้อตะกั่วครับพี่แบบนี้ลองดูถ้าพี่ๆชอบเอาไป200 บาท สิงห์ปากเป็ดเอา200 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระปิดตาพิมพ์หน้าเดียวครับพี่พระปิดตาพิมพ์หน้าเดียวแบบนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่เนาะสภาพผ่านการใช้งานมาครับพี่เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้ครับพี่โอ้โหดูเนื้อครับพี่เก่ากึกเลยพี่เก่ากึกแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่พระปิดตาเก่าดีอย่างนี้ครับพี่เป็นพิมพ์หน้าเดียวนะแต่น้องก็ดูว่าจะเป็นเนื้อแบบนี้โอ้โหน่าจะใช่หลวงพ่อเดิมเลยพี่ถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยครับพี่แต่ว่าผมดูอย่างเงี้ยโอ้โหดูครับพี่เก่าจริงถ้ากลัวเก่าๆแบบนี้ผมว่าโซนเดียวหลวงพ่อเดิมแน่นอนครับพี่แต่ว่าพิมพ์หน้าเดียวนะพี่น้องแบบนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นรูปหลวงพ่อกวยรูปหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้โอ้โหดูครับพี่ข้างหน้ากระถางธูปแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่สวยงามดีรูปเก่าๆสวยๆครับพี่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามแบบนี้สวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบวันนี้เอามาแบ่งปันครับพี่เอามาแบ่งปันแค่200 บาทนี่รูปถ่ายหลวงพ่อกวยแบบนี้พี่ๆลองดูเอามาแบ่งปันแค่200 บาทเท่านั้นเนาะพี่น้องลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่พระพิฆเนศครับพี่แบบนี้เทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับพี่มีเลี่ยมเขาเรียกว่าอะไรเลี่ยมกันน้ำมาให้แล้วพี่เนี่ยเห็นไหมครับพี่ดูเขาเนี่ยก็แงก็แงก็แงแงครับพี่อันเงี้ยเอาไปไว้ตั้งหน้ารถได้ตั้งที่ร้านได้อย่างนี้นะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่แต่ถ้าห้อยคอพี่ต้องระวังนะระวังจะหลุดร่วงหายนะพี่นะแบบนี้สวยงามดีครับพี่อันนี้เป็นเหมือนแบบเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะพี่เนาะแบบนี้ขอพี่ๆทุกท่านและกับผมสำเร็จทุกอย่างที่ต้องการตามปรารถนาทุกประการนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ลองดูอย่างนี้น้องเอา200 บาทครับพี่อย่างนี้เอา200 บาทเท่านั้นครับพี่และมาถึงรายการสุดท้ายด้วยความไวอันสูงส่งกันแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ตะกรุดหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้พี่ๆลองดูยันปีกผีเสื้อแบบนี้แล้วก็ยันตุ๊กตาแบบนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโรพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีอย่างนี้เลยครับพี่ตะกรุดแบบนี้เก่าๆสวยงามดีตะกรุดนี่หลวงพ่อกวยชุตินทโรแน่นอนพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยเก่าดีสวยดีครับพี่แล้วคราวนี้ ใส่หลอดมาเรียบร้อยใส่หลอดมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอหรือว่าเอาไปใช้บูชาติดตัวได้เลยนะพี่น้องแบบนี้อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ EP ที่311ครับพี่นี่เลยครับพี่ตะกรุดหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ใส่หลอดมาเรียบร้อยพี่ๆลองดูอย่างนี้เอามาแบ่งปันแค่300 บาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป EP 311นะพี่เนาะน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ลองดูเลยชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้เลยนะพี่เนาะยินดีให้บริการครับพี่วันนี้ยามเย็นๆแบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปหรือไปไวเกินไปต้องขออภัยครับพี่วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ